แอป SCB Easy ธนาคารไทยพาณิชย์ อยากโอนเงินเข้าธนาคารกรุงไทยจำนวน 100 บาท อันนี้แอป SCB Easy ธนาคารไทยพาณิชย์ แตะ อันนี้มาแตะนะ ตัว B แตะตัว B แล้วก็มาแตะโอนเงิน โอนเงิน นี่ก็โอนเงินจากจารุวรรณ จินากวน อันนี้จำนวนเงินที่เหลืออยู่ 367 บาท 41 สตางค์ ทีนี้เราต้องโอนไปยังธนาคารกรุงไทย แตะธนาคารกรุงไทย อันนี้ก็ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชีผู้รับ เลขที่บัญชีผู้รับ แตะ พิมพ์เลขที่บัญชีผู้รับ พิมพ์เลขที่บัญชีผู้รับเสร็จ แล้วแต่ลูกศร แตะคีย์บอร์ดลงมาก่อน นี่ก็มาจำนวนเงิน ใส่จำนวนเงิน 100 บาท 100 บาท แตะคีย์บอร์ดไว้ แล้วก็บันทึกชื่อ บันทึกชื่อจำ บันทึกชื่อจำ อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ก็มาตรวจสอบข้อมูล นี่ก็ตรวจสอบข้อมูล แตะ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลจากนางสาวจารุวรรณ จินากวน เลขที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วก็โอนไปยังนางสาวจารุวรรณ จินากวน ธนาคารกรุงไทย โอนไปยังธนาคารกรุงไทย นี่ก็เลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทย จำนวนเงิน 100 บาท ค่าธรรมเนียม 0 นี่มาแตะยืนยัน แตะยืนยัน โอเค บันทึกสลิปลงเครื่องแล้ว โอนเงินสำเร็จ โอนเงินสำเร็จ 23 พฤศจิกายน 2564 วันนี้ 15 นาฬิกา 33 15 นาฬิกา 33 จากธนาคารไทยพาณิชย์ จารุวรรณ จินากวน เลขที่บัญชี โอนไปยังธนาคารกรุงไทย นางสาวจารุวรรณ จินากวน ก็ค่าจำนวนเงิน จำนวนเงิน 100 บาท นี้ค่าธรรมเนียม 0 บาท แล้วอันนี้ก็ คุณมียอดเงินคงเหลือ เมื่อกี้มัน 300 ใช่ไหม นี้เหลือ 267 บาท เสร็จจากนี้ก็กลับหน้ารวมบัญชี กลับหน้ารวมบัญชีนะ แต่กลับหน้ารวมบัญชี นี่ก็ เมื่อกี้มัน 367 บาท ทีนี้เหลือ 267 บาท 40 สตางค์แล้ว ทีนี้แตะโฮมลงมา แตะโฮมลงมา เพื่อเข้า Krungthai NEXT แอป Krungthai NEXT ธนาคารกรุงไทย อันนี้แตะเช็คจำนวนเงิน แอป Krungthai NEXT ธนาคารกรุงไทย เช็คจำนวนเงิน เนี้ย ปิด เนี้ย สมุดบัญชี แตะ นี่ใส่รหัส อันนี้ชื่อ บัญชีเงินฝาก บัญชีเงินฝาก นางสาวจันทร์วรรณ จินากวน ออมทรัพย์ เลขที่บัญชี ยอดเงินคงเหลือ ยอดเงินคงเหลือจำนวน 200 บาท นี่ก็ยอดเงินที่ใช้ได้ 200 บาท อันเมื่อกี้รายการย้อนหลัง เงินโอน เงินโอนเข้า 23 พฤศจิกายน 2564 อันนี้ก็ 15 นาฬิกา 33 จำนวน 100 บาท แต่มันก็จะบอกนะ จากเลขที่บัญชีไทยพาณิชย์ โอเค โอเค เสร็จเรียบร้อย แอป SCB Easy ธนาคารไทยพาณิชย์ อยากโอนเงินเข้าธนาคารกรุงไทยจำนวน 100 บาท เสร็จเรียบร้อย โอเค โอเคดีอะ